สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วทำให้ถูกใจเส้นมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงคือจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมัสแตงรถสวยจ่าเจพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงคือเทียนหลวงอึ่งอุบลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนพอหอมกลิ่นพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงคือสิบแสนพอหอมกลิ่นส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ส่วนคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือก้าวกระดัดส่วนน้ำทานคีรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่อาทิตย์นะครับถ้าใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี วาย สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย พี วาย สองสี่ ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง แอท พี วาย สองสี่ ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่สายสี่นะครับให้ลุ้นกันสองคู่นะครับเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่นะครับสายสี่นัดแรกของทั้งคู่นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับหรือว่าเจ้าพายุลูกดอนศักดิ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมัสแตงรถสวยจ่าเจตนะครับหรือว่าปราบปรามสอศักดิ์เกษมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับจากกล้าก็เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อย หกสิบแปดเซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงดักเตะดักแทงลงวงในปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับที่จังหวัดลำพูนมีอาจารย์สงบพุทธพึกนะครับเป็นคนดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้นอกยกที่หนึ่งพิรพัฒน์สอพงษ์อมรนะครับที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่ห้า เอ เจ กอกลมเกลียวที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้นอกยกที่สาม เอ เจ กอกลมเกลียวนะครับที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนปีหกเจ็ดนะครับกลางปีที่ผ่านมานะครับเท่ากับว่านัดนี้ของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหลือเวทีไปประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับแต่ว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็เฉพาะในเวทีเมืองกรุงนะครับแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับเคยเข้าร่วมแข่งขันในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามครั้งที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอกหักตกรอบแรกไปนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมัสแตงนะครับเป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนอกได้ในดีสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอบุญเลี้ยงนะครับมีทนายนาซีเล็กสอบุญเลี้ยงเป็นคนดูแลนะครับมีจ่าเจตทองพิมายนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้นอกยกที่สองหยกมงคลเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีรังสิตชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์หลังจากนั้นนะครับแพ้นอกยกที่สี่นำไทยเล็กเพชรหนองกีที่เวทีรังสิตชกหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้นอกยกที่สองเดโชชอแม่หลานที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับวันนั้นชกเป็นคู่ที่ห้าหลังถ่ายทอดสดนะครับและใช้ชื่อยอดนาคารถสวยจ่าเจตนะครับเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนปีหกเจ็ดนะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็มีรายการเดือนธันวาคมนะครับจะชกกับเข้มสอมนพิชิตนะครับที่ตะวันนาบางกะปินะครับศึกรถสวยจ่าเจตนะครับแต่ว่าถอนไปนะครับเนื่องจากว่าต้องเตรียมตัวเข้าแข่งขันมวยรอบปูนเสือนะครับเมื่อเดือนธันวาคมปลายปีที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับและที่สำคัญเป็นการแพ้น็อกทั้งสิ้นนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านิดหน่อยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูเหลื่อมๆนิดๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณสามสิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบสามกิโลส่วนฝ่ายน้ำเงิน ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสองกิโลเวทพิกัดปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูหนักกว่านะครับคู่นี้ฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าด้วยนะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่ดีนะครับแพ้รวดทั้งสามไฟฟอร์มเป็นรองร่างกายดูเป็นรองครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับช่วงหลังฟอร์มดูดีกว่านิดหน่อยนะครับและเวทปะทะดูใหญ่กว่านะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านมัสแตงรถสวยจ่าเจตไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกในมวยรอบปูนเสือมาครองได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มครับมาถึงคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นรอบปูนเสือสายสี่นัดแรกของทั้งคู่อีกหนึ่งคู่นะครับโดยที่ฝ่ายแดงก็คือเทียนหลวงอึ่งอุบลนะครับหรือว่ามวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับหรือว่าเกียรติทอฝันส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนพอหอมกลิ่นนะครับหรือว่าชอเกตวีนานะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเทียนหลวงเป็นนักชกจากอุบลราชธานีวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยห หกสิบห้า เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับตีนหน้าเร็ววงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมีเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีคุณอึ้งอุบลนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะนอกยกที่สามกับตันวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับที่เวทีรังสิตชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่สี่นะครับเพชรบ้านดุงเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรที่ราชดำเนินนะครับชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเพชรอาวุธสจารุวันที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนไปในชกจากตัวพัทลุงวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับมีอาจารย์ชเวงศักดิ์อักษรชูนะครับเป็นคนดูแลมีเสียชัยพยับหอมกลิ่นนะครับให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนฟ้ามงคลสอโชคมีชัยนะครับที่ตะวันนาบางกะปิชกร้อยชกร้อยเก้าปอนด์หลังจากนั้นนะครับแพ้นอกยกที่สี่ฟิลพลันชัยที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับและก็หายไปนะครับไปชกมวยไทยเยาวชนสมัครเล่นชิงแชมป์นะครับที่สยามพารากอนนะครับและก็สามารถคว้าเหรียญเงินมาได้นะครับช่วงเดือนกันยายนปีหกเจ็ดครับและล่าสุดนะครับก็ไปเคลื่อนไหวมวยไทยในรูปแบบห้ายกนะครับแต่ว่ายังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้คะแนนราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าที่จังหวัดพัทลุงมานะครับศึกมวยไทยพลังใหม่บวกเกียรตินาปะคอนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินในรูปแบบมวยไทยห้ายกนะครับแพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดนี่สวนทางกันเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณสี่สิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาประมาณห้าสิบไฟนะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบกิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับก็ถือว่าต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงเทียนหลวงนี่มาจากสายเพชรยินดีส่งเข้าประกวดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนำขบวนก็เดิมที ก่อนหน้านี้ก็จะชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งหายไปชกมวยไทยสมัครเล่นเป็นตัวแทนสถาบันและเป็นตัวแทนจังหวัดนะครับชกมวยไทยสมัครเล่นมานะครับแต่ว่าล่าสุดก็ได้กลับมาหายใจมวยไทยในรูปแบบห้ายกไว้แล้วหนึ่งฝ่ายนะครับที่บ้านเกิดแต่ว่ายังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับและเป็นเจ้าของศึกด้วยนะครับคู่นี้นะครับฟอร์มสดร่างกายดีอยู่กับธนาฝ่ายแดงนะครับเทียนหลวงอึ่งอุบลนะครับแต่ว่าไม่เคยชกกลางวันนะครับมาจากสายศึกเพชรยินดีส่วนใหญ่จะชกกลางคืนนะครับและวันนี้ต้องมาชกในเวลากลางวันนะครับน่าจะมีผลกับการยืนระยะท้ายๆหรือเปล่านะครับก็ต้องดูการชกประกอบนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ว่าเป็นเจ้าของศึกนะครับเพราะว่าชกอยู่สายศึกแห่งนี้อยู่แล้วนะครับดูว่ากระดูกมวย ดูมาก่อนนะครับเพราะว่าผ่านปะทะของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับฟิลพลันชัยก็ถือว่าปะทะมาหมดแล้วนะครับถึงแม้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งหายไปร่างกายอาจจะดูเป็นรองแต่ผมมองว่าได้กลับมาหายใจไปแล้วหนึ่งฝ่ายร่างกายน่าจะเริ่มกลับมาเต็มร้อยแล้วนะครับบรรยากาศดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของศึกวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนพอหอมกลิ่นนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนผู้มาเยือนอย่างเทียนหลวงอึ่งอุบลนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกมวยรอบปูนเสือมาครองได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนพอหอมกลิ่นครับมาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือสิบแสนพอหอมกลิ่นนะครับหรือว่าขนกเขากมสิบเอ็ดหรือว่าสอแสนแก้วส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออนนะครับหรือว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่าเคซ่ายิมหรือว่าวอปัญญาไวนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสิบแสนเป็นนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับวัยสามสิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับเข่าในปั้มตีแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันหนักนะครับหมัดศอกสวนรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีทางด้านเสี่ยเบี้ยวทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยชัยพยับหอมกลิ่นเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้คะแนนมาสิงห์เขาหลักมวยไทยนะครับที่ศึกวันลุมพินีชกหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนประตักเอกเทพภาคินนะครับที่ประเทศจีนนะครับชกหกสิบสามกิโลกรัมนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สามครับเพชรแสนชัยเอ็มยุเด่นนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส ชกหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเดชเล็กนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัย ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือนะครับดักสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงวงในขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าเรือเวทีไปค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับปัจจุบันนะครับย้ายไปเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวยสอวิเศษกิจนะครับมีผู้พันแมนกับเจโบวี่นะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับมีชนะคะแนนโมฮัมเหม็ดไซรัตยิมนะครับที่ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับชกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนปีหกหกนะครับหลังจากนั้นก็ไปเคลื่อนไหวที่ประเทศจีนนะครับแพ้นักชกประเทศจีนมาเมื่อปลายปีหกหกนะครับและก็ไปเสมอกับลองเบนฟาสนะครับนักชกจากประเทศกัมพูชาที่ประเทศกัมพูชานะครับล่าสุดนะครับเสมอกับปาโต้ ที เค ดี มวยไทยนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับศึกเพชรยินดีสัญจรนะครับชกหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เมื่อวันที่สิบสามมีนาคมปีหกเจ็ดต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสองไฟนะครับไฟล่าสุดนี้ชกไว้เดือนมีนาคมปีหกเจ็ดนะครับเท่ากับว่าไฟนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเหลือเวทีไปประมาณสิบเดือนนะครับเดิมทีก่อนหน้านี้ก็เคยชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับและเคยคว้าเจ้าของรางวัลดุเดือดแห่งปีเมื่อปีหกสิบมาแล้วนะครับในการชกกับณวพลสิทธิ์ผู้พันตู่นะครับหรือว่าลูกพักคิดมานะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนสีเสื้อไปเป็นเพชรยินดีอะคาเดมี่ย้ายศึกไปนะครับล่าสุดกลับมาใช้สีเสื้อพอพิมพ์ออนนะครับและก็กลับมาชกในสายศึกเกียรติเพชรอีกครั้งนะครับกลับสู่บ้านเกิดอีกหนึ่งครั้งนะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณ คนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ก็ชกมาประมาณคนละเป็นร้อยไฟน้ำหนักปล่อยๆทางหน้าฝ่ายแดง หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงิน หกสิบหก กิโลกรัมก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับกระดูกมวยก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับทางหน้าฝ่ายแดงก็จะได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายนะครับเพราะว่ามีการชกเคลื่อนไหวต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็อย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับเหลือจากการชกมวยไทยห้ายกไปประมาณสิบเดือนนะครับผมดูว่าไฟนี้กลับมาไฟแรกในรอบสิบเดือนนะครับก็ดูว่าสภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยยังไม่เข้าที่กระทางเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงสิบแสนนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิบแสนพอหอมกลิ่นนะครับสภาพร่างกายดูดีกว่าชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านมงคลเด็ดเล็กพอพิมพ์อ่อนไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิบแสนพอหอมกลิ่นครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางหน้าฝ่ายแดงคือก้าวกระดัดสวนน้ำทานคีรีนะครับหรือว่าสอภูมิพัฒน์หรือว่าสอเทียนโพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับหรือว่าตีเจริญเมืองหรือว่าอภิชาติมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้าวกระดาษเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสัดแข้งต่อยหมัดวงในปั้มตีรุนแรงนะครับก็ถือว่ามาเยือนนะครับเพราะว่ามาจากสายศึกเพชรยินดีนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส่วนน้ำทานคีรีนะครับมีทางด้านกำนันเจเรพวงนุ่นนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีผู้การออสนะครับพันตำรวจเอกสุทธิชัยเทียนโพนะครับให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านใจเพชรสิงห์มาวินที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็พลิกแพ้นอกยกที่สามนะครับชาติทวีสจต้องปาจีนที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับวันนั้นได้นับแปดในยกที่สองก่อนนะครับแต่ว่ายกสามมาพลิกแพ้น็อกไปนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีที่เวทีรังสิตนะครับชกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัยสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงไล่แขนขวาคอปั้มตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีรายการชกที่เวทีเมืองกรุงก็จะขึ้นมาทำน้ำหนักที่ค่ายมวยรินมวยไทยนะครับมีทางด้านตีเจริญเมืองให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรบุญชอบสภาราชนะครับที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนประตักเอกเทพภาคินที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับจึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆนะครับล่าสุดนะครับไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะนักชกเจ้าถิ่น ที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างฮิโรกิคาซาฮาระนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นมานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณหกสิบไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี้ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่เท่ากันนะครับหกสิบแปดกิโลกรัมนะครับหนุ่มสดร่างกายดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเก้ากรัตส่วนน้ำทานคีรีนะครับแต่ว่าเก๋ากระดูกดีบรรยากาศดีเจ้าของศึกก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับเก๋ากระดูกดีกว่านะครับบรรยากาศก็น่าจะดูได้เปรียบดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของศึกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าชกอยู่สายศึกแห่งนี้อยู่แล้วนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นน้องผู้มาเยือนอย่างเก้ากรัตส่วนน้ำทานคีรีนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับฟอร์มดูดีกว่านะครับเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนพอหอมกลิ่นนะครับฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับและเป็นเจ้าของศึกด้วยบรรยากาศดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนำขบวนพอหอมกลิ่นคู่ที่สามครับรองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิบแสนพอหอมกลิ่นร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่ามีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงสิบแสนพอหอมกลิ่นคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับบรรยากาศดูได้เปรียบเพราะเป็นเจ้าของศึกครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ